สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พบกับพาเศรษฐกิจวิกฤตประเทศกับพี่สุนันท์ศรีจันทราครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ ทุกคนรอลุ้นกัน หลังจากที่ นายกแพทองธารไปให้ปากคำกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วในวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา วันที่ 29 สิงหาคม ที่จะถึง ใน อาทิตย์หน้า ก็จะรู้ว่าชะตากรรมของ นายกแพทองธารและประเทศไทยจะเป็นอย่างไร เหมือนพี่สุนันท์รายงานมาโดยตลอดเลยครับว่านักลงทุนนักธุรกิจนะ ขานรับ ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นทันทีความเชื่อมั่นจะมาถ้านายกแพทองธารหลุดไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้รัฐบาลก็มีนโยบายใหม่อีกแล้วนะครับ โอ้ นโยบายที่ต้องการจะพัฒนาการท่องเที่ยวไปสู่ยุคดิจิตอลนะครับ โครงการ Tourist DigiPay นะครับเป็นอย่างไร มีผลดีผลเสียอย่างไรนะครับ เดี๋ยวฟังพี่สุนันท์และที่สำคัญนะครับ โอ้หนี้ครัวเรือน ลดต่ำลง ถ้าทั่วไปก็ดูเหมือนว่ามันน่าจะดี แต่ วิกฤตเศรษฐกิจนะ มัน ทำให้หนี้ครัวเรือนลดลง ผลมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอพี่สุนันท์นะครับ ก็ อย่าลืมครับ Candy 3 Plus K2 นะครับ ตอบปัญหาทุกข้อนะครับ สำหรับท่านชายที่ตีกอล์ฟและปวดเข่า ช่วยได้นะครับนี่ผม ยก ตัวอย่างตัวเอง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กลับเข้าสู่รายการเลยครับ พบกับพี่สุนันท์เลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับแหม อาทิตย์นี้ ถือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ศุกร์ดิบนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราคุยช่วงท้าย สัปดาห์หน้าวันศุกร์สิ้นเดือน สิงหาคม 29 สิงหานี่เรื่องใหญ่นะครับ รู้เป็นรู้ตาย ลูกสาวของทักษิณ รู้เป็นรู้ตายเศรษฐกิจ แล้วก็รู้ทิศรู้ทางตลาดหุ้นไทยว่าจะไปทางไหนหลัง 29 สิงหานะแล้วมาเรื่องก่อนมาเริ่มกันเรื่องที่พูดกันมากนะครับและดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดี คือตัวเลข การปล่อยสินเชื่อแก่ภาคครัวเรือนหรือหนี้ภาคครัวเรือนซึ่งพูดกันหลายปีด้วยความกังวลเพราะว่ายอดมันไต่ขึ้นมา จนถึงระดับ 91% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP 11.7 ล้านล้านบาทนะครับ เนี่ยตัวกลายเป็นหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ย พุ่งขึ้นไปถึง โอ้ 16.2 ล้านบาทนะครับ เนี่ยเราก็หนี้ภาครัฐหนี้สาธารณะภาครัฐก็ 11.7 นะฮะ 64% แล้วของ GDP แต่หนี้ภาคครัวเรือนนี่กังวลกันมากนะเพราะว่าหนี้ภาคครัวเรือนคือหนี้อะไร พวกสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อซื้อบ้านสินเชื่อรถนะ
ครับ รถ
leasing
ครับ
สินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตรวมอยู่ในนี้หมดนะครับ
ครับ
นี่คือหนี้ภาคครัวเรือนปรากฏว่าตัวเลขล่าสุด นะ ก็อยู่ที่ลดลงมานะครับจาก 91% ของ GDP ลงมาเหลือ 87.4% เป็นการหดตัวครั้งแรก ในรอบ 13 ปีเพราะว่าเริ่มมีการเก็บตัวเลขหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ย
โอ้ ครับ
มาตั้งแต่ปี 2555
ถือว่าลดลงเยอะไหมฮะ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะ
ถือว่าลดลงเยอะไหม
ครับ เยอะเยอะครับก็แต่ลดช้าแต่ตัวเลขโดยรวม 87.4 ยังสูงนะครับ
อืม
คราวนี้บอกลดลงโอ้คนไทยรวยขึ้นเหรอเศรษฐกิจมันดีขึ้นเหรอ
ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่นะคนประเด็น เศรษฐกิจยังฟุบอยู่นะครับตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเศรษฐกิจเราก็ฟุบเรื่อยมาณวันนี้ก็ยังไม่ฟื้น
ครับ
แต่ว่าตัวเลขหนี้ภาคครัวเรือนที่ลดเพราะ ครัวเรือนมีการขอกู้น้อยลงครับ
ไม่มีปัญญาจะกู้
พร้อมกับ สถาบันการเงิน <laughs> พร้อมกับสถาบันการเงินที่จำกัดสินเชื่อมากขึ้น
ไม่อยากจะปล่อยกู้เหมือนกันกลัว
คือระมัดระวังไม่อยากปล่อยกู้
ครับ
สินเชื่อก็ไม่เติบโตนะครับ
ครับ
สินเชื่อไม่เติบโตเนี่ย ดีนะ แล้วไม่ต้องเป็นห่วงแบงก์เขายังมีกำไรค่าธรรมเนียมอย่างอื่นแต่พอสินเชื่อไม่ดีก็หมายความว่าไม่มีผู้กู้ที่จะไปขยายการลงทุน
ครับ
การลงทุนไม่เกิด นะคราวนี้เนี่ยทำไมสาเหตุนี้นี่ภาคครัวเรือนหดตัวลงมา ก็เป็นเพราะ นะสองเหตุสำคัญ ก็คือทั้งภาคครัวเรือนเนี่ยคือมันก็กู้ยากขึ้นแล้วก็จำกัดการกู้ แบงก์ก็จำกัดการปล่อยสินเชื่อ ถ้าดูนะครับมาดู สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งนะครับยอดสินเชื่อ การปล่อยเช่าซื้อ รถ และรถยนต์และรถจักรยานยนต์ลดไปประมาณ 10% นะครับหดตัวลงอ่ะ
ครับ
นี่สำคัญนะครับเพราะปกติเนี่ยโอ้โหนี่มันสะท้อนเลยนะ ว่าไอ้ยอดกำลังการซื้อรถ
อืม
แล้วก็จักรยานยนต์รถยนต์กับจักรยานยนต์ลดลง
นี่กระทบเลยเห็นเลยว่าคนชั้นกลาง
ปกตินี่จักรยานยนต์ ครับ
กำลังซื้อลดลง
ครับ ใช่ ข้างล่างเลยนะฮะเพราะว่าคนที่ซื้อรถจักรยานบางทีก็ออกรถไปทำธุรกิจนะไม่ใช่ไปทำงานอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะเอาอาบรถปิกอัพไป ขนส่งสินค้า
ครับ
นี่มันหดตัว แล้วก็มาดูนะครับการปล่อยสินเชื่อของธนาคารก็หดตัวไปประมาณ 3% นะครับ ขณะที่นอนแบงก์การปล่อยสินเชื่อ พวก บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ก็ลดลงไปประมาณ 1.2% นะครับ
ครับ
คือมันลดกันหมดนะมันสะท้อนว่า นอกจากการจำกัดการป้องกันการขยายตัวกลัวหนี้เสียแล้วมันยังมีเรื่องของ ผู้กู้ด้วย
ครับ
มันความสามารถในการก่อหนี้ลดลง นะเขาบอกว่าตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่ดีอย่าไปมองนะครับ 87.4% ของ GDP มันยังสูงอยู่ และไปเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับอัตราการลดของหนี้ภาคครัวเรือนเราเนี่ย ช้ากว่า
ช้า
ประเทศอื่นๆนะ
คือลดลง 4% ลดลง 4% แม้ลดลงแล้วยังสูงอยู่
นี่ตัวเลขบอลคนดู ครับ ฮะ
แต่สาเหตุที่ลด
ครับ
ก็เพราะว่า กำลังซื้อของประชาชนไม่มี แบงค์ไม่อยากจะปล่อยมีอัตราเสี่ยงซึ่งมันสะท้อนว่าเศรษฐกิจ
ครับ
ไม่ไหว
ก็ยังไม่ไหวอยู่นะครับ
ครับ
ยังไม่ไหวอยู่แต่ ภาวะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำซบเซาชาวบ้านก็เดือดร้อนกันหมดเนี่ย
ครับ
รัฐบาลนะครับยังมีเวลาคิดเรื่องดีๆนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
งานมีให้ทำไม่ทำนะไอ้สิ่งที่ควรทำไม่ทำไอ้สิ่งไม่ควรทำทำนะ
มา
เพราะว่า เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา นายพิชัยชุณหวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาแถลงนะครับถึงโครงการ Tourist DigiPay ก็มองฟังแล้วมันเป็นยังไงนะไอ้ Tourist DigiPay คือเป็นการพยายามอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย ยังไงอำนวยความสะดวกยังไง ถ้ามีเงิน ดิจิทัลคริปโต บิตคอยน์ สามารถนะครับนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาประเทศไทยแล้วเอานี่แหละ ไปแปลงเงินบาทไปแปลงเงินบาท และโอนจากเงินบาทเนี่ยนะจากเงินบาทที่แปลงเนี่ยโอนเข้าสู่ e-money หรือกระเป๋าเงิน และจับจ่ายใช้สอยอะไรในประเทศไทยได้ นะ ก็ดูเหมือนเอ๊ะมันอำนวยความสะดวกแต่ว่า
น่าจะดีไหมอำนวยความสะดวก
ครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะไม่ต้องไปแลก นี่เวลาไปแปลงเป็นเงินบาทนะฮะมันไม่ใช่เอาดอลลาร์เอาเยนเอาหยวน
เอาคริปโต
ไปแปลงนะครับ
เอาคริปโต
คริปโตคุณไปแปลงที่ไหนเป็นเงินบาท คุณก็ต้องไปเปิดบัญชี กับบริษัทที่เป็นโบรกเกอร์ที่ดำเนินธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับอนุมัติจากกลตนะครับ
แล้วมีเยอะไหม
ถาม
บริษัทที่ได้รับอนุมัติมีเยอะไหม
นะ ก็มีหลายบริษัทนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับท่านไปเปิดบัญชีธนาคาร ใช้เวลาไหมครับ นะอย่างน้อยคุณต้องมี 20-30 นาทีครึ่งชั่วโมง
คือ เดี๋ยว นักท่องเที่ยวมา ถ้าอยากจะ
ครับ
ไปแลกคริปโตเป็นเงินบาทก็ต้องไปเปิดบัญชี
แปลง
แล้วมันครอบคลุมทั่วประเทศเหรอครอบคลุมทั่วประเทศเหรอ
ครับ ไม่ได้เปิดบัญชีแบงก์เปิดบัญชีไปทำบัญชีกับเนี่ยเปิดบัญชีกับไอ้ตัวสินทรัพย์บริษัทสินทรัพย์
บริษัท
บริษัทที่ดำเนินธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลอะไร
แต่สาขาของบริษัทพวกนี้มันครอบคลุมทั่วทั้งประเทศเหรอพี่
นะ ก็มีหลายแห่ง นะ ไม่
ที่จะอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวอ่ะ
นะ ไม่ครอบคลุมแต่ปัญหาไม่ใช่อยู่ตรงนั้น
ตรงไหน
คุณสนธิญาท่านผู้ชมปัญหามันอยู่ที่ว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้เข้าคริปโตมาใช้จ่ายได้อยู่แล้วเพราะว่า ขนาดซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ใช้คริปโตได้ใช่ไหมครับซื้อสินค้าในแม้แต่ร้านโชห่วยบางร้านก็เปิดรับนะครับเอาคริปโตไปซื้อได้เลยไม่ต้องมาลงแรงเสียเวลาหรอก มันมีธุรกิจการค้าอะไรมากมายที่ก็เปิดรับอยู่แล้ว คุณเอาเปิดกระเป๋าคริปโตเปิดรหัสไปอะไรเนี่ยคุณจับจ่ายใช้สอยได้เลย ทำไมต้องไปเข้าไปเปิดบัญชียุ่งยากถ้าโครงการนี้เนี่ยผมไม่รู้นะ ปีหนึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ36 ล้านปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้กล่าวว่า39ก็คงเป็นความฝันไปแล้ว
ครับ
ชะลอตัวก็กล่าวว่าจะดึงมานะดึงนักท่องเที่ยว แต่ว่า36 ล้านคนผมว่ามีไม่ถึงแสนคนไปเปิด ไปเอาคริปโตไปแลกเป็นเงินบาทเนี่ยเขาไปที่ไหนเขาไม่ต้องพกอยู่แล้วเงินไม่ต้องยุ่งยากไปโอ้เข้ากระเป๋าเข้าอีมันนี่ต้องไป
ก็มันยังไม่แพร่หลาย
ติดต่อสินทรัพย์ดิจิทัลนะที่ดำเนินธุรกิจเนี่ย ก็เป็นโครงการที่มันบอกแล้วเขาบอกว่าจะกำหนดใช้ทดลองก่อนนะ ในพื้นที่ sandbox 18 เดือน
ครับ
ผมว่า18 เดือนมันจะมีสักหมื่นคนมาที่จะไปใช้บริการ คือนี่เป็นเรื่องรัฐบาลที่
ขอถามนิดอะถามแบบโง่ๆนะถามแบบโง่ๆมันมีโอกาสที่จะ
ผมบอกแต่แรกไง
ทำการฟอกเงินได้ไหม
นี่เนี่ยคือนักวิชาการเขาบอกว่าไม่ไปทำทำไมเอาเวลาเนี่ยนะ ไปดูเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลไอ้บิตคอยน์หรือเงินในอากาศทั้งหลายเงินดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยไปหาทางป้องกันการฟอกเงินผ่านไอ้เงินพวกนี้ดีกว่า ให้ไปคิดมันมีเรื่องอะไรที่ จะต้องทำเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล นะเกี่ยวกับไอ้พวกคริปโตนี่เยอะแยะนี่นะที่คนสุริยาถามมานี่เป็นเรื่องประเด็นสำคัญนักวิชาเขาคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคุณเอาเวลาไปป้องกันดีกว่าว่ามันจะฟอกเงินผ่านไอ้คริปโตกันยังไง
ครับผม อืม
ไม่ให้มันเกิดขึ้นป้องกัน
ครับ
นั่นสำคัญนะและที่สำคัญกว่าคือว่าเฮ้ย เอาอะไรมาคิดเรื่องนี้มีเอาเวลาที่ไหนมาคิดนะ บ้านเมืองกำลังสั่งละสายปัญหาชายแดนเขมรก็ยังไม่จบ นะเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้น ชาวบ้านชาวช่อง ชาวสวนชาวนายังฟุบอยู่ ถ้าคุณเองทำไมไม่คิดปัญหาที่มันเห็นเฉพาะหน้าเผชิญหน้าอยู่ในปัญหา สัมผัสจับต้องได้เลยเชิงรูปธรรมด้วยซ้ำเลย คุณไปคิดเรื่องเวลาเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องอย่างนี้ หรือว่าไอ้ปัญหาที่เผชิญหน้าอยู่คุณไม่มีหมดปัญญาแก้แล้วก็เลยไปสร้าง นวนิยายน้ำเน่าใหม่ๆสร้าง story
เพราะมันไม่มีผลประโยชน์เพราะมันไม่มีผลประโยชน์
สร้างเรื่องใหม่ๆไม่ <laughs> นี่ทำไมรัฐบาลชุดนี้ เพ้อฝันมันไปหมกมุ่นอะไรกับไอ้พวก เงินในอากาศไอ้เงินดิจิทัลนั่นนะ ไอ้ที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมและสร้างผลงานเนี่ยทำไมคุณไม่ทำกัน
โอ้ อย่าลืมว่าคุณทักษิณ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านการเงินแม่นี่กำลังจะตั้งศูนย์การเงิน โอ้แต่ว่าวันก่อนก็มีข่าว ไปนั่งกินข้าว กับ อาชญากรทางการเงิน ที่
อืมอืม
ศูนย์การค้าเกสร มีคนถ่ายคลิปมา โอ้โหตอนนี้ข่าวกำลังแพร่กระจาย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าคุณทักษิณเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เนาะก็ไม่ ไม่
เรื่องการเงิน
ไม่แปลกหรอก เพราะอะไรนะ ทักษิณนี่ก็คบแต่คนดีๆนะฮุนเซนอย่างเงี้ยนะมันไม่แปลกเลย ไปดูพ่อมดทางการเงินได้ไปคบด้วยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ นะก็ฮุนเซนยังคบมา ตั้ง30 ปีอ่ะ ก
แต่ม็งคล 38 ประการข้อแรกของพระพุทธเจ้าก็คือ
นี่คือพฤติกรรมของทักษิณ นะ
อย่าคบคนชั่วเป็นมิตร
ก็ดูดิ ก็คนรอบข้างทักษิณที่ไปอยู่กับทักษิณเนี่ย มีไหมคนไหนยกมือหน่อยที่เป็นคนดีอ่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมยกมือทางกันเลยนะถ้ามีนะ
ครับ
ถ้าเห็นนะฮะ
ตลาดหุ้นเป็นไงตลาดหุ้น
เอาละฮะ ก็
ปลายสัปดาห์
ตลาดหุ้นตอนนี้ก็ทรงๆตัวนะครับเพราะรอ ก็จะเป็นจะตายนะครับจะทิ่มหัวทิ่มหัวต่ำหรือจะทะยานขึ้นก็29
รอวันที่ 29
สิงหาคมนี้นะครับ ก็มีความคาดหวังว่าถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมันก็หวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นบ้าง ไม่ได้คาดหวังสูงนะฮะ
ครับ
ขอเพียงแต่ดีขึ้นกว่ารัฐบาลแพทองธารชินวัตรเท่านั้น ถ้าอยู่ต่อไปมันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกครับมันมีแต่แย่ลง ดังนั้นถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง รัฐบาลแพทองธาร ชินวัตรมีอันเป็นไป ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับตลาดทุน เพราะมันได้ลุ้นไงได้มีความคาดหวัง เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ ยิ่งอยู่ยิ่งสิ้นหวังครับ
โอ้โห เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากครับ ก็ ขอบคุณพี่สุนันท์มากครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
รัฐบาลชุดนี้ ยิ่งอยู่ ยิ่งสิ้นหวัง ไม่มีข้อสรุปอื่นแล้วครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง วันนี้ชัดๆคือเรื่องเศรษฐกิจที่กำลังดิ่งหัว ลงสู่หายนะตลอดเวลานะครับ ผมไม่มีความรู้ในแง่ของเศรษฐกิจมหภาค แต่ประสบการณ์ ในการทำการค้าการขายเล็กๆน้อยๆทุกแห่งหนทุกที่มีปัญหาหมด วันนี้ทุกคนรอ ว่านายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเป็นแต่เพียงลูกทักษิณชินวัตรเท่านั้น ถึงสามารถเข้ามานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้จะมีอันเป็นไปประชาชนคนไทยรออยู่ วันศุกร์หน้าก็ไปลุ้นกันต่อครับ สำหรับวันนี้ลาสวัสดีครับ